สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับก็มาต่อกันที่เรื่องราวของดิเอโก้ มาราโดน่ากันเลยนะครับใน EP นี้เป็น EP ที่ 6 เนาะคือพอดีว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมมีติดธุระกับครอบครัวนิดหน่อยเนาะแล้วก็มีเพื่อนๆได้คอมเมนต์กันมาถามครับว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปเลยก็ต้องบอกว่ากลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วและพอเสร็จธุระอะไรหลายๆอย่างเสร็จแล้วเนี่ยครับก็มารีบเรียบเรียงเนื้อหาและก็อัดคลิปมาเล่ากันให้ฟังเหมือนเดิมเลยครับและสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวของดิเอโก้ มาราโดน่ากับชีวิตของเขาที่นาโปลีคือหลายคนเนี่ยครับอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าชีวิตของมาราโดน่าที่นาโปลีเนี่ยครับเขาเปรียบเสมือนกับเทพเจ้าเลยและก็ได้มีโอกาสเข้าไปพัวพันกับแก๊งมาเฟียด้วยดังนั้นเรื่องราวในคลิปนี้นะครับผมอยากจะขอเว้นเรื่องในสนามเอาไว้ก่อนเนาะขอไปพูดถึงเรื่องนอกสนามเป็นหลักกันสัก 80-90% ครับว่าชีวิตของเขาที่นาโปลีเนี่ยมันสุขสำราญมากถึงขนาดไหนและถ้าพร้อมกันแล้วนะครับยังไงก็รบกวนเหมือนเดิมเลยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะและเราไปรับฟังกันได้เลยครับ การเจรจาย้ายไปนาโปลีมันได้เสร็จสิ้นแล้วครับมาราโดน่าได้เดินทางมาที่เมืองเนเปิลส์เพื่อรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการถึงแม้ว่าการย้ายทีมของมาราโดน่าเนี่ยครับมันจะมีการปิดข่าวมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันก็ยังหลุดออกไปอยู่ดีแฟนบอลหลายหมื่นคนก็ได้รับรู้ครับว่าดิเอโก้ มาราโดน่ากำลังจะย้ายมาร่วมทีมของพวกเขาแล้วและก็รู้ด้วยว่าจะเดินทางมาในวันไหนและในวันที่มาราโดน่าเขาได้เดินทางมาเนี่ยครับแฟนบอลก็ออกมาปิดเมืองปิดถนนจนทำให้สโมสรนาโปลีเนี่ยครับเขาต้องจ้างคนที่หน้าตาเหมือนกับมาราโดน่ามาปลอมตัวเป็นมาราโดน่าครับเพื่อให้ไปเดินอยู่สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งในเมืองหรือว่าบนเกาะคาปรีที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะครับเพื่อเป็นการหลอกล่อนักข่าวแล้วก็แฟนบอลและมันก็สามารถช่วยลดความหนาแน่นลงไปได้คือแฟนบอลนาโปลีเนี่ยครับพวกเขาตื่นเต้นกับดีลนี้มากๆเลยเพราะพวกเขาเชื่อว่าดิเอโก้ มาราโดน่าเนี่ยครับจะสามารถทำให้สโมสรของพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของถ้วยรางวัลได้กับเขาบ้างนาโปลีที่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมาตั้งแต่ปี 1926 ครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ซึ่งคำว่าปัจจุบันเนี่ยครับผมหมายถึงเรื่องราวในคลิปนี้นะครับในปี 1984 มันก็เกือบ 60 ปีแล้วครับที่สโมสรของพวกเขาไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยไม่เคยได้แชมป์ลีกและก็ไม่ต้องไปพูดถึงแชมป์รายการยุโรปไม่ว่าจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ครับไม่เคยได้เลยถ้วยเดียวที่พวกเขานั้นเคยได้มันก็เป็นเพียงแค่โคปาอิตาเลียก็เคยได้เพียงแค่2สมัยครับและถ้าเราจะหาเรื่องพูดให้ดูว่าได้แชมป์มากกว่า2รายการมันก็จะมี โคปาเดเลอัลปิที่เคยได้ในปี 1966 และก็ อังโกลอิตาเลียนลีกคัพครับในปี 1976 แต่ว่าทั้ง2รายการเนี่ยครับตอนนี้มันไม่มีแล้วนะสำหรับเมืองเนเปิลครับมันเป็นเมืองที่แปลกมากๆเลยพวกเขาคลั่งไคล้เรื่องฟุตบอลแต่ว่าพวกเขาก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ เป็นเมืองที่สามารถหลอมรวมมนุษยชาติเข้าด้วยกันแต่มันก็มีความลึกลับและก็เต็มไปด้วยความแปลกแยก เป็นเมืองที่ซานเจนาโรบิชอปเขาได้เคยพลีชีพเอาไว้เมื่อ 1,700 ปีที่แล้ว เพื่อเป็นการบูชาต่อความเชื่อของผู้คนณเวลานั้น และก็มีการเคารพบูชาพระแม่มารี แต่บ้านเมืองเนี่ยมันกลับเต็มไปด้วยยาเสพติด และการมาถึงของมาราโดน่าเนี่ยครับ ถึงแม้ว่าผู้คนชาวเมืองเนเปิลจะให้ความเคารพมาราโดน่ามากๆเลย แต่ว่าสำหรับชาวเมืองคาตาลันแล้ว มาราโดน่าเขาไม่ได้สำคัญอะไรถึงขนาดนั้น มาราโดน่าที่ไม่เคยพิสูจน์ให้กับแฟนบอลบาร์เซโลนาได้เห็นเลย ว่าเขาคือนักเตะระดับโลก มาราโดน่ายังห่างไกลจากคำว่าไร้ที่ติ และแน่นอนครับว่าสำหรับชาวคาตาลันแล้ว เขาเทียบกับโยฮันครัฟไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าสำหรับชาวเมืองเนเปิลส์แล้วเนี่ยครับมันเหมือนกับว่ามาราโดน่านั้นเกิดมาเพื่อพวกเขา นี่คือนักเตะระดับโลก แต่กลับมีพื้นฐานที่เติบโตมาจากครอบครัวยากจน มีแม่ที่เป็นเชื้อสายอิตาเลียน ไม่ต่างอะไรกับผู้คนในเมืองเนเปิลส์เลยครับ และชื่อของเขาเนี่ยมาราโดน่ามันก็ช่างเหมือนกับคำว่ามาดอนน่าจริงๆ เมื่อเอาสองคำนี้มาผสมผสานกัน มันก็แปลว่ามาราโดน่านั้นเข้ามาที่สโมสรนี้เพื่อช่วยชีวิต และเข้ามาในฐานะแม่ เพื่อรอวันก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่เหมาะสมในพระวิหารเนเปิลส์ มาราโดน่าในตอนนี้อายุ 24 ปี เขาเปิดตัวด้วยการสวมเสื้อสีขาว กางเกงวอร์มสีฟ้า ตามสีของสโมสรนาโปลีเลย และแฟนบอลมากกว่า 70,000 คนในสนาม ได้ส่งเสียงร้องออกมาดังจนสนามแทบแตก ประธานสโมสร คอราโด เฟอร์ไรโน เขาก็ได้เข้ามาอยู่ในสนามในวันเปิดตัวของมาราโดน่าด้วย คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยครับ ทางคอราโด เฟอร์ไรโนเนี่ยเขาได้กว้านซื้อหุ้นของสโมสรมา จนทำให้ตัวเขาได้กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสร และเมื่อเขาได้ยินว่ามาราโดน่านั้นเริ่มจะมีปัญหากับทางบาร์เซโลนา อันโตนิโอ จูเลียโน หนึ่งในตำนานของทีมนาโปลี เขาจึงได้แนะนำคอราโด เฟอร์ไรโนไปว่า นี่มันเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาด ก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยครับจะได้กลายเป็นตัวแทนของสโมสร บินไปมาระหว่างเมืองเนเปิลกับเมืองบาร์เซโลนาเพื่อพูดคุยกันในเรื่องของการซื้อขายดีลนี้ โดยที่มาราโดน่าก็ได้เข้าร่วมในการประชุมด้วย ก่อนที่ตัวของมาราโดน่าจะได้พูดกับกัสปาร์ตรองประธานสโมสรบาร์เซโลนาว่า ถ้าผมอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อไป สักวันผมก็คงได้รับบาดเจ็บสาหัส และในวันต่อมาผมก็ไม่สามารถไปฝึกซ้อมได้ สุดท้ายแล้ว ผมก็จะไม่ได้เล่นฟุตบอลที่นี่อีก พวกคุณไม่เคยปกป้องนักเตะ ต่อให้ผมเลือกอยู่ต่อ แต่สุดท้ายสักวันหนึ่งผมก็จะถูกเขี่ยทิ้งอยู่ดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับก่อนที่มันจะเป็นทางนาโปลี อินเตอร์มิลานก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับที่ได้มาพูดคุยกับมาราโดน่าอย่างลับๆ และก็เกือบจะได้ตัวไปร่วมทีมอยู่แล้ว เอกสารการย้ายทีมเนี่ยครับมันได้ถูกส่งไปที่สำนักงานแล้ว ว่าทางอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขาจะขอลงทะเบียนนักเตะต่างชาติ 3 คนในฤดูกาลนี้ ซึ่งมันก็มีชื่อของเดียโก้ มาราโดน่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่ว่าทางคอราโด เฟอร์ไรโนเขารู้เรื่องนี้ครับ และเขาจึงได้ใช้เส้นสายที่เขามีอยู่ ด้วยการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับคนคนหนึ่งในสำนักงานของหน่วยงานฟุตบอลอิตาลี ซึ่งเรื่องของการจ่ายเงินใต้โต๊ะเนี่ยครับถือว่าเป็นเรื่องปกติของอิตาลีในช่วงเวลานั้นเลย เขาได้จ่ายเงินไปเพื่อขอให้ดึงเอกสารของอินเตอร์มิลานออกมา นั่นมันก็หมายความว่ามันไม่ใช่ว่าการย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานมันไม่สำเร็จ แต่มันเหมือนกับว่าการพูดคุยซื้อขายในดีลของเดียโก้ มาราโดน่ากับอินเตอร์มิลานมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำเรื่องของเอกสารมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ก็เช่นเดียวกันไซเตอร์สปิตเลอร์เขาต้องเจอกับปัญหานี้ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเมืองเนเปิลส์เลย คือสิทธิ์ในการถือครองภาพลักษณ์ลิขสิทธิ์เนี่ยครับมันไม่ได้อยู่ในมือของไซเตอร์สปิตเลอร์อีกแล้ว เขาไม่ได้ถูกขโมยไปหรือว่าถูกข่มขู่หรือว่าแย่งชิงอะไรหรอกครับ แต่ว่าในตอนที่เขาขับรถออกจากสนามบิน ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองเนี่ย เขาได้เจอผู้คนมากมายเลยครับที่ขายของเกี่ยวกับเดียโก้มาราโดน่าเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดรูปถ่าย หรือแม้แต่เทปเพลงก็เหมือนกันครับ เพลงที่มันเกี่ยวกับเดียโก้มาราโดน่าเนี่ยก็ถูกวางขายอยู่เต็มทั่วเมืองเลย คือเนื้อเพลงเนี่ยครับมันได้ถูกดัดแปลงมาจากชื่อของเขามาราโดน่าและก็มาดอนน่าเพลงมันมีเนื้อหาว่า ตอนนี้หัวใจพวกเราเต้นแรงมาก เพราะอะไรเหรอ เพราะพวกเราเห็นมาราโดน่าและพวกเราก็ตกหลุมรักเขาเข้าไปแล้วไซเตอร์สปิตเลอร์เขาจึงได้จอดรถแล้วก็ได้เดินไปถามคนขายครับว่าเฮ้ยทำไมพวกคุณเนี่ยถึงขายเทปเพลงของมาราโดน่าได้ล่ะ เพราะว่าตอนนี้นาโปลียังไม่ได้เซ็นสัญญากับมาราโดน่าเลยด้วยซ้ำถ้าสุดท้ายแล้วมาราโดน่าไม่ได้ย้ายมา พวกคุณจะทำยังไงกัน พวกคนขายเขาก็ไม่สนใจครับ พวกเขายักไหล่แล้วก็บอกว่าแล้วยังไงล่ะ ผมขายไปแล้ว 2,000 กว่าม้วน ซึ่งตอนเนี้ยไซเตอร์สปิตเลอร์เขารู้แล้วครับว่าที่เมืองเนเปิลเขาไม่สามารถสร้างกำไรในเรื่องของภาพลักษณ์ได้เหมือนกับตอนที่อยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินาและก็ที่สเปนอีกแล้ว นอกจากภาพวาดรูปถ่าย หรือว่าเทปเพลงแล้วเนี่ยครับมันก็ยังมีการหากินแบบง่ายๆด้วย ด้วยการเอาบุหรี่ยี่ห้อมาโบโลเนี่ยครับมาเปลี่ยนเป็นยี่ห้อมาราโดน่าคือมันไม่ได้มีการเปลี่ยนฉลากหรือว่าอะไรเลยครับ ฉลากมันก็เป็นยี่ห้อเดิมเนี่ยแหละมาโบโลเพียงแค่คนขายเนี่ยเขาทำการตะโกนออกไปว่าบุหรี่ยี่ห้อมาราโดน่าแค่นี้เองครับมันก็สามารถเพิ่มยอดขายได้แล้ว และที่เมืองเนเปิลส์เนี่ยครับมันก็มีกลุ่มมาเฟียกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าเดอะคาโมราซึ่งผมจะไม่ขอพูดถึงที่มาของกลุ่มมาเฟียกลุ่มนี้นะครับเพราะว่ามันยาวมากเลย แทบจะแยกมาได้1คลิปเต็มๆเลยครับแต่ว่าเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเดียโก้มาราโดน่าเนาะดังนั้นผมจะขอพูดถึงเท่าที่จำเป็นละกันนะครับในตอนแรกเนี่ยครับทางคอเก้ไซเตอร์สปิตเลอร์เขาก็มีความคิดว่าจะฟ้องร้องคนที่เอาชื่อมาราโดน่าไปใช้เพื่อหวังผลทางกำไรนะครับแต่ว่ามันก็เป็นทางเดอะคาโมราเนี่ยแหละที่ได้มาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะเพราะว่าการที่คุณจะไปฟ้องร้องผู้คนในเมืองเนเปิลส์เนี่ยครับมันอาจจะไปกระทบกับมาเฟียอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังด้วย พวกเขาก็เลยได้แนะนำไปว่าปล่อยให้การควบคุมการซื้อขายสินค้าเนี่ยครับมันอยู่ในส่วนของผู้คนท้องถิ่นไป ไม่ต้องไปแตะต้องมัน แต่ว่างานโฆษณาและสินค้าอื่นๆเนี่ยครับยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ในตัวของ Maradona Production and Cyter Spittler อยู่แล้ว ดังนั้นไอ้เรื่องของการขายของผิดลิขสิทธิ์นะครับก็ปล่อยๆไปบ้าง ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง และแน่นอนว่ามันรวมถึงตัวของมาราโดน่าด้วย คือถ้าเราจะพูดถึงแก๊งมาเฟียที่เมืองเนเปิลส์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับให้เราลองนึกถึงหนวดปลาหมึกเนาะที่มันจะสามารถไหลไปตามทุกซอกทุกมุมของเมืองได้ อยู่ที่ว่าแก๊งไหนจะไปยึดครองพื้นที่ตรงไหนของเมือง และแก๊งเดอะคาโมราเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุด มีอิทธิพลมากที่สุด ซึ่งไอการเข้ามามีส่วนร่วมของคาโมราเนี่ยแหละครับที่มันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับมาราโดน่าให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับ เพราะว่าตลอด 6 ปีที่เดียโก้มาราโดน่าเขาอยู่ที่นาโปลีเนี่ยครับเขามีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ แก๊งเดอะคาโมราก็เช่นเดียวกัน พวกเขานั้นได้ใช้ประโยชน์ของดิเอโก มาราโดน่าเพื่อทำให้แก๊งตัวเองมีความเข้มแข็งมากขึ้น และก็มีอิทธิพลมากขึ้น จนสุดท้ายมันก็มีการแย่งตัวกันครับมาเฟียแต่ละแก๊งก็อยากจะได้ตัวของดิเอโก้ มาราโดน่าไปอยู่ด้วยซึ่งมันไม่ต่างอะไรกับการซื้อขายนักเตะเลย 2-3 แก๊งต่างเดินทางมาถึงสนามซ้อมของนาโปลีแล้วก็มีการพูดคุยยื่นข้อเสนอให้มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองเหล้าบุหรี่ยาเสพติดหรือแม้แต่ผู้หญิงนอกจากคามอร่าแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีจูเลียโน่ด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาราโดน่าเขาก็เลือกที่จะอยู่กับคามอร่านะครับโดยเหตุผลที่เขาเลือกอยู่กับคามอร่าเนี่ยครับเขาได้พูดเอาไว้ในปี 1995 ซึ่งตอนนั้นเขาได้บอกว่าเขาเลือกที่จะไปเข้าร่วมงานปาร์ตี้ของคามอร่ามันก็เป็นเพราะว่าเขาไปแล้วเขามีความสุขมากกว่าแค่นั้นเองที่บาร์เซโลนาเนี่ยมาราโดน่าเขาได้รับการปฏิบัติราวกับว่าเขาคือคนชนชั้นต่ำที่ถูกปฏิเสธจากกลุ่มคนชนชั้นสูงแต่ว่าที่นาโปลีเนี่ยครับเขาเปรียบเสมือนกับเป็นกษัตริย์ไม่มีส่วนไหนของเมืองที่เขาไม่สามารถเดินไปได้ผู้คนในเมืองก็พร้อมจะสนองต่อทุกความต้องการของเขาครับอยากได้อะไรบอกมาเลยเอาให้หมดผู้หญิงนี่โอ้โหไม่ต่างกับเมนูในร้านอาหารเลยครับอยากกินอะไรจิ้มได้เลยจนมันทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยครับคลอเดียวิลลาฟาสเริ่มรับกับพฤติกรรมของสามีเขาไม่ได้เธอจึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับไปอยู่ที่อาร์เจนตินาและพอมาราโดน่าเขาไปคลุกคลีกับแก๊งมาเฟียมากขึ้นสุดท้ายแล้วตัวของมาราโดน่าเนี่ยแหละครับก็เริ่มจะกลายเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขามากขึ้นไปทุกทีแล้วก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจไล่คอเก้ไซเตอร์สปิตเลอร์ออกจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัวและแต่งตั้งให้กิลเลโมคอปโปล่าได้เข้ามาทำหน้าที่แทนซึ่งเรื่องเนี่ยครับทางคอเก้ไซเตอร์สปิตเลอร์เขารู้สึกว่าเขานั้นถูกทรยศถูกหักหลังเนเปิลส์ได้กลืนกินมาราโดน่าเข้าไปแล้วตอนนี้เขาสูญเสียการมองเห็นไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่รู้ว่าใครคือเพื่อนแท้ของเขาแต่ว่าตอนนี้เขาลืมแม้กระทั่งตัวเขาเองนั้นคือใครด้วย และหลังจากที่อยู่ที่นาโปลีมา2ปีครับตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาฟุตบอลโลกปี 1986 ที่เม็กซิโกซึ่งมันก็ควรจะเป็นช่วงเวลาที่มาราโดน่าได้พุ่งสมาธิไปในการแข่งขันฟุตบอลโลกเพียงแค่อย่างเดียวครับแต่ว่าพอเขาเดินทางไปถึงเม็กซิโกแล้วเนี่ยเขาได้รับโทรศัพท์ทางไกลซึ่งก็คือน้องเขยของเขาครับที่ชื่อว่ากาเบรียลเอสโปซิโตและก็รวมถึงภรรยาของเขาที่เป็นน้องสาวของมาราโดน่าแท้ๆเลยครับที่ชื่อว่ามาเรียซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้บอกกับมาราโดน่าว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคริสเตนาซีนากราได้มาบอกว่าตอนนี้เธอท้องได้8เดือนแล้วและมาราโดน่าคือพ่อของเด็กในท้องซึ่งเรื่องเนี่ยครับเดียโก้มาราโดน่าเขาให้การปฏิเสธมาโดยตลอดว่าในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกของเขาคริสเตนาเขาได้บอกกับมาเรียภรรยาของกาเบรียลไปว่าถ้าหากว่ามาราโดน่าเขาไม่ยอมรับสักทีเธอจะเผยแพร่ข่าวการเกิดของเด็กให้โลกได้รับรู้ว่าใครนั้นคือพ่อของเด็กที่แท้จริงและจะทำการฟ้องร้องมาราโดน่าด้วยถ้าหากว่าหลังจากนี้เขายังให้การปฏิเสธไม่ยอมรับว่าตัวเขานั้นคือพ่อของเด็ก นอกจากเรื่องลูกในท้องที่มันมารบกวนสมาธิก่อนศึกฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยครับอาการบาดเจ็บก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่กลับมาหลอกหลอนมาราโดน่าอีกครั้งหนึ่งมันคืออาการบาดเจ็บที่เขาได้รับตั้งแต่อยู่กับบาร์เซโลนาครับมันกลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งแล้วข้อเท้าที่หักจากการโดนเสียบในเกมกับบิลเบามันยังคงมีน็อตฝังอยู่ที่ด้านในและมันก็เป็นวงจรอุบาทมาตลอด2ปีมาราโดน่าที่ไม่ต้องการเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเขาจึงได้ตัดสินใจรักษาด้วยการกินยาควบคู่ไปกับการพบหมอจิตวิทยาเพื่อทำให้ร่างกายของเขานั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเตี้ยครับแต่ก็มีความบึกบึนมากๆกล้ามของเขามันได้รับการดูแลด้วยการฉีดยาแบบที่นักเพาะกายเขาได้รับซึ่งมันก็แอบคาบเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นอยู่เหมือนกันครับถามว่าใช่ไหมคือมันก็ใช่แหละแต่ว่าในสมัยนั้นน่ะมันยังถือว่า ไม่ได้ใช้สูงเกินกว่าที่กำหนดละกันครับเอาแบบนี้ดีกว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าส่วนเฮดโค้ชทีมชาติอย่างคาร์ลอส บิลาโดเขาก็รับรู้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวเด็กในท้องหรือว่าเรื่องของการกินยาฉีดยาหรืออาการบาดเจ็บเรื้อรังแต่เขาก็บอกว่าตราบใดที่ตัวของดิเอโก มาราโดน่ายังคงเดินได้ยังคงวิ่งได้ยังสามารถทนต่ออาการบาดเจ็บได้และตัวเขาต้องการลงเล่นเขาก็จะได้เล่นเพราะว่าแผนที่คาร์ลอส บิลาโดเขาได้วางเอาไว้เนี่ยครับมันคือแผน 4-3-3 และก็มีมาราโดน่าเล่นเป็น playmaker ในเกมรุกซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีมาราโดน่าแล้วเนี่ยครับทีมชาติอาร์เจนตินามันก็จะไม่เหลืออะไรเลยอาร์เจนตินาในทีมชุดนี้ครับมันมีจุดอ่อนมากมายหลายตำแหน่งเลยกองหลังก็ไม่ดีกองกลางก็ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ไม่สามารถเปิดป้อนให้กองหน้ายิงได้ฮอเก้ วาลดาโนปีกตัวเก่งของเรอัลมาดริดและก็ดานิเอล พาสซาเรล่าอดีตกัปตันทีมพวกเขานั้นก็มีความเห็นตรงกันครับว่าพวกเขานั้นกลัวทีมชาติอาร์เจนตินาจะไม่ได้แชมป์เพราะว่าทุกอย่างของทีมชุดเนี่ยครับมันขึ้นอยู่ที่มาราโดน่าเพียงแค่คนเดียวแต่ถ้าเขาจะวางเงินเดิมพันให้กับทีมไหนสักทีมหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้พวกเขาก็จะเลือกทีมชาติของตัวเองเนี่ยแหละครับและเหตุผลมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นมีผู้ชายที่ชื่อว่าดิเอโก มาราโดน่าแค่นั้นเลยจริงๆ และเรื่องราวของดิเอโก มาราโดน่าใน EP นี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับและใน EP หน้าก็จะเข้าสู่เรื่องของฟุตบอลโลกปี 1986 แล้วครับมันก็จะตรงกับช่วงที่เรามีพักเบรกทีมชาติพอดีเนาะเราก็ไม่มีบอลลีกให้ดูกันนะครับก็ไปดูบอลทีมชาติกันและก็น่าจะเป็นโอกาสดีด้วยครับสำหรับผมที่จะทำเรื่องราวของดิเอโก มาราโดน่ากันยาวๆเลยซึ่งผมก็อยากจะทำเรื่องของเขาเนี่ยให้จบภายในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้เลยครับแล้วก็จะได้ไปต่อที่เรื่องราวของคนอื่นกันแล้วเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะและยังไงเราเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ